ตอนนี้คือการคัดเลือกนะครับ แต่ละคนหูหุ่นเฟี้ยวฟ้าวมาก FC จ๋า จักสิเลือกไผเด้อพี่น้องเด้องานนี้เด้อ นะคือแต่ละคนก็คือสวยเฟี้ยวบอกให้เลย ถ้าให้เลือกเลือกว่าถือดอกพี่น้องเอ้ย นะครับ บอกให้เลยถ้าเลือกในเลือกไม่ถูก ครับพ่อได้ครับพ่อทายเลยครับ เจ้าของรีสอร์ทพี่น้อง <laughs> ถ้าให้เลือกก็เลือกไม่ถูกนะครับ การทำงานนะครับ นี่ มิกเซอร์ นะครับ นี่ คณะกรรมการ นะครับ นี่ จันดนตรี นะวันนี้ ใช้อีกหนึ่งวงรวมกับสโนว์แบนด์ครึ่งหนึ่ง นะ ครูพิกกี้ คนบีฟน้องๆนะครับ ก็คือเราบีบกันอยู่นะครับ ตอนนี้ แต่ใครจะเข้าใครจะออกเราไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราบีบกันอยู่ บีบกันอยู่ โอ้ยถ้าไม่เห็นเลือกเลือกว่าถือกับพี่น้องนี่จะพูดงามๆเฮ้ยเจ้าล่ะ ครับมีแต่คนสวยๆถ้าใครจะเลือกเลย จานนักดนตรียังอยู่ที่เดิม จานนักดนตรีอยู่ที่เดิม <laughs> นะครับ เครื่องเสียง เวทีพร้อมระบบไฟพร้อม บอกให้ได้ว่าจัดเต็มสเต็ป <coughs> โอ้ยคอยเลือกว่าเถอะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งความงามไกลๆกัน
ว่าถ้าบอสรับไปทุกคนนะครับ
คอยเลือกว่าถือแล้วตอนนี้
FC บอกว่าอยากให้รับทุกคนเลย
ไปคิดว่ายังสั่นล่ะ
ครับ
ถ้าข่อยเองก็ยังเลือกว่าได้น่ะ สวยจริงๆยอมรับเลย
ตอนนี้อาจารย์หนุ่มทำใจลำบากมากครับ
ทำใจลำบากอีดีพี่น้อง ฮักพี่เสียดายน้องนะบอกซื้อซะ
เนี่ยนะครับ
โต๊ะคณะกรรมการ นะครับนี่ครูแตงโมซัฟเฟอร์ คุณธีรวัฒน์ นะครับจำเนียงคำ คุณอลิสานะครับเล็กวานิช นะครับ ตอนนี้กำลังบีบกันอยู่ แต่บอกเลยว่ามิจะพูดเลือดๆพี่น้องเอ้ยนะครับ ทำใจลำบาก ทำใจลำบากจริง
หลังจากเข้ารอบแล้วนะครับพวกเราจะมีการจับฉลาก
ๆนี่
ก็จะกล่าวพิธีกร
ครูพิกกี้เราแบบ ฟิกมากนะครู
โอเค
ไม่ทิปก็มา
เราจะให้จับฉลากนะคะเริ่มจากทางด้าน
ไม่ทิป
ขวามือของดิฉันก่อนเลยค่ะจับค่ะ จับฉลากคนละเบอร์
แต่คนนั้นนะครับ เคยรู้จักกับน้องนะครับ เมื่อตั้งแต่อยู่กับวงพี่ไหมไทยนะครับ น้องอยู่ น่าจะอยู่บนอำเภอภูพาน แต่ว่าน้องๆมาจากศรีสะเกษเยอะ
พร้อมกันนะคะ เสี่ยหญิงพยายามหมายเลขได้หกหลัก หลักที่
อุ้ย งามพี่น้อง งามงามงาม
พร้อมนะเปิด
เอาละครับพี่น้องครับ ประมาณนี้นะครับผม